กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในช่วงเย็นวันหนึ่งของฤดูหนาว ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ในอากาศที่หนาวเหน็บ ก็มีชายพเนจรคนหนึ่ง ร่อนเร่ผ่านลมหนาวมาเคาะประตูกระท่อม ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและหิวโหย เขาจึงขอความกรุณาหญิงชราเพื่อให้ที่พักแก่เขา
ขอโทษนะครับ ผมขอความกรุณาคุณยายค้างที่นี่สักคืนได้ไหมครับ ผมหนาวเหลือเกิน
ก็ได้ แต่เอ็งอย่าหวังของกินจากข้านะ เพราะของกินข้าหมดตู้ไปละ แค่ที่พักนี่ก็บุญโขแล้วล่ะ
ชายพเนจรได้แต่นั่งอาศัยความอบอุ่นอันน้อยนิดจากกองไฟเล็กๆที่หญิงชราเหลือไว้ให้ แต่เขาทั้งหิวและหนาว เขาจึงคิดหาวิธีการเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอด ทันใดนั้นเอง เขาก็คิดแผนการออกจนได้ เขาหยิบตะปูเก่าๆออกมาจากกางเกงของเขา และพูดกับหญิงชราว่า
นี่เป็นตะปูวิเศษนะครับ เชื่อไหม เมื่อคืนเนี้ย ผมใช้มันเสกซุปที่อร่อยที่สุดที่เคยลิ้มลองมาเลย
ซุปตะปูนะหรือ <laughs> แกบ้าหรือเปล่า
จริงๆนะครับคุณยาย เพียงแค่เอาตะปูวิเศษเนี่ยใส่ลงไปในหม้อแกง ยายอยากจะลองชิมดูไหมล่ะ
อ่ะ ลองดูก็ได้ แต่ถ้ามันไม่อร่อยอย่างที่แกคุยอวดไว้ แก และตะปูของแก ออกไปนอนหนาวข้างนอกเลยนะ
แม้ว่าหญิงชราจะไม่เชื่อที่เขาพูดก็ตาม แต่เธอก็ได้ตอบตกลงด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าตะปูจะทำซุปได้อย่างไร
ได้ครับยาย ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ แค่หม้อสักใบ ใส่น้ำลงไปอีกครึ่งหม้อ
ได้ เท่านี้ใช่ไหมไอ้หนุ่ม ได้แล้ว
ขอบคุณครับยาย ผมจะเสกแล้วนะ
เมื่อชายพเนจรได้หม้อและต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้หยิบตะปูเก่าๆของเขาขึ้นมาและทำการเสกมัน
โอ้เจ้าตะปูวิเศษเอ๋ย สนิมเจ้าจะเสกให้น้ำแกงใสอร่อยขึ้นมาทันใด เพียง
เมื่อตะปูลงไปอยู่ในหม้อแล้ว เวลาผ่านไปไม่นานนัก หญิงชราก็เกิดอยากรู้ว่าไอ้น้ำแกงที่เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนาหน้าตาเป็นอย่างไร นางจึงได้ลุกขึ้นมาเปิดฝาหม้อดู แต่ชายพเนจรก็ได้พูดสวนขึ้นมาทันทีว่า
เมื่อคืนก่อนน่ะ ผมเติมเกลือกับพริกไทยลงไปเล็กน้อย ซุปผมอร่อยมากเลยนะครับยาย
หญิงชราเมื่อได้ยินดังนั้น นางจึงรีบปิดฝาหม้อเพราะกลัวน้ำซุปเสียรส และรีบเดินไปหยิบเกลือกับพริกไทยมาเติมลงไปในหม้อ
คราวนี้จะอร่อยแล้วสินะ ไหน ขอชิมหน่อยสิ
แต่น่าเสียดายนะครับ ที่เราไม่มีอาหารเหลือเลยอะ จริงๆถ้าได้หอมหัวใหญ่สักหน่อย ซุปคืนนี้ต้องวิเศษมากแน่ๆ
เหรอพ่อหนุ่ม ฉันคิดว่าฉันคงหาให้แกได้สักหัวหนึ่งนะ
หญิงชราไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปที่ห้องเก็บอาหาร แต่ในระหว่างนั้นเองที่นางเปิดประตูห้อง ชายพเนจรก็ได้เหลือบไปเห็นชั้นวางของต่างๆของนางแอ่น เพราะน้ำหนักของอาหารที่หญิงชราเก็บกักตุนไว้เป็นจำนวนมาก
<laughs> ยายแก่ขี้งก เออ ยายครับ ผมว่าน่าเสียดายมากเลยนะครับ ที่เราไม่เหลือพวกแครอทหรือว่ามันฝรั่งเลย ไม่งั้นซุปเนี้ย ต้องอร่อยกว่าที่ผมเคยเสกแน่ๆ
หญิงชราหายเข้าไปในห้องเก็บอาหารสักพักใหญ่ นางก็ออกมาพร้อมกับผักสดเต็มแขน จากนั้นนางก็ปอกเปลือกมันฝรั่งและแครอท แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ และยื่นให้ชายพเนจรใส่ลงไปในหม้อ
ซุปนี่น่าจะเป็นซุปที่วิเศษที่สุดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะบอกอะไรให้นะยาย
อะไรอีกล่ะ
ตอนนี้กลิ่นของซุปก็ได้ลอยหอมอบอวลไปทั่วทั้งบ้าน จนหญิงชราเริ่มหิวขึ้นมาแล้วล่ะสิ
ซุปกลิ่นหอมขนาดเนี้ย ถ้าได้เนื้อนุ่มๆสักหน่อย รับรองว่ายายจะต้องลืมซุปที่เคยกินมาเลย
คราวนี้หญิงชราแทบวิ่งเข้าไปในห้องเก็บอาหาร เพราะนางอยากจะลิ้มลองซุปสูตรพิเศษนี้แล้ว และตอนนี้ท้องนางก็ได้ร้องจอกๆแล้วด้วย เมื่อได้เนื้อมา นางจึงรีบหั่นมันลงไปในหม้อทันที ถึงตอนนี้กลิ่นของซุปก็หอมอบอวลยั่วน้ำลายมากเลยทีเดียว
ยายครับ ผมคิดเสมอเลยนะว่า อาหารรสชาติจะดีขึ้น ถ้ากินที่โต๊ะอาหารที่จัดอย่างสวยงาม แต่น่าเสียดายมากเลย ที่เราจะต้องนั่งกินซุปอร่อยๆนี้บนโต๊ะเปล่าๆ
เออ จริงด้วย เอ็งพูดถูกเลย เดี๋ยวข้าไปจัดโต๊ะให้นะ
ด้วยความที่นางไม่อยากให้ซุปเสียรสชาติ นางจึงหยิบผ้าปูโต๊ะผืนที่ดีที่สุดในบ้าน และยกชามกระเบื้องออกมาวางพร้อมกับช้อนซุปที่ทำจากเงินวาววับ และยิ่งไปกว่านั้น นางยังยกเชิงเทียนคู่มาตั้งพร้อมจุดเทียนสีชมพูสวยงาม
โต๊ะอาหารพร้อมแล้วพ่อหนุ่ม ซุปนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย ข้าจัดโต๊ะเองกับมือ
ครับยาย แต่มันน่าเสียดายนะครับ ที่ยายไม่มีอาหารอีกเลยในบ้าน เพราะไม่งั้นน่ะ มีขนมปังทานคู่กับซุป ยายว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ซุปก็ต้องกินกับขนมปังสินะ รอแป๊บ เดี๋ยวข้าไปหยิบให้
หญิงชราไม่รอช้า รีบวิ่งไปหยิบขนมปังที่เพิ่งอบเสร็จเมื่อเช้านี้ มาให้พร้อมสำหรับมื้อเย็นนี้ เมื่อนางมาถึง ชายพเนจรกลับส่ายหน้า
อะไรอีกล่ะ ข้าหิวจนตาลายแล้วไอ้หนุ่ม
เปล่าครับยาย ผมแค่คิดว่ามันไม่มีเหล้าองุ่นที่ไว้กินกับซุป ไม่อย่างนั้น
เอ๊ะ ข้าว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักที่ อืม เดี๋ยวสักครู่นะ
เมื่อได้ยินดังนั้น หญิงชราก็ลงไปในชั้นใต้ดินในที่เก็บเหล้า และขึ้นมาพร้อมกับขวดเหล้าและแก้วไวน์ ระหว่างนั้นชายพเนจรก็ค่อยๆตักตะปูขึ้นมาเก็บในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง เมื่อหญิงชราขึ้นมาเขาถึงกับยิ้มในใจ
ผมว่าตอนนี้ซุปคงได้ที่แล้วล่ะครับ ผมจะตักให้คุณยายลองชิมดูละกัน
เมื่อนางได้ชิม แน่นอนว่ามันต้องเป็นซุปที่อร่อยมาก หญิงชราได้ประกาศขึ้นว่า
โอ้ นี่มันเป็นซุปที่วิเศษที่สุดที่ข้าเคยลิ้มรสมาเลย เจ้านี่เก่งจริงๆ
เมื่อหญิงชราได้ทานมื้อสุดพิเศษเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็ได้เอาเนยแข็ง พายแอปเปิ้ล และช็อกโกแลตมาเลี้ยงชายพเนจรเป็นการตอบแทน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ดื่มเหล้าองุ่นกันอีกขวด และผลัดกันเล่าเรื่องตลกให้กันฟัง จนกระทั่งเทียนหมดเล่ม หญิงชราได้ยกเตียงนอนของเธอให้กับชายพเนจรไป ส่วนตัวเองได้นอนเก้าอี้ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งสองจะฝันถึงเรื่องอะไร ก็ไอ้เจ้าซุปตะปูธรรมดาๆแต่แสนอร่อยมากนั่นเอง